ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาทดสอบนะครับ พระที่มีอายุนะครับสี่ร้อยปีขึ้นไปนะครับทีนี้ นี่คือพระโคนสมอนะครับโคนสมออยุธยานะครับ ทราบได้ไงครับว่าเป็นอยุธยาดูศิลปะนะครับเป็นศิลปะนะครับแบบอยุธยานะครับ เป็นพระปางสมาธินะครับนั่งอยู่ในซุ้มกำแพงแก้วจะเจ็ดชั้นนะครับ คือ ส่วนมากนะครับคนจะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าพระคนสมอเป็นพระ นะครับเนื้อดินไม่ใช่นะครับเป็นพระนะครับ เนื้อปูนขาวนะครับปูนขาวแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ก็คือ หินปูนนี่แหละครับหินปูนบดเหมือนกันกับพระสมเด็จนี่แหละครับ นี่นะครับ ที่ผมเริ่มถ่ายนะครับก็คือ เวลาผ่านไปแล้วสามสิบนาทีนะครับ เพราะนะครับฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับดูในลักษณะการเกิดฟองฟองอากาศนะครับจะแตกต่างกับในพระสมเด็จนะครับ แล้วก็การเกิดนี่ต้องแช่น้ำถึงสามสิบนาทีนะครับฟองอากาศถึงจะเริ่มเกิดนะครับ น้ำฝนเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับการเกิดนะครับ จะเกิดเป็นฟองขึ้นมาแล้วก็แตกสลายไปนะครับนี่คือ ลักษณะนะครับการดันตัวออกมาของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในองค์พระนะครับแสดงให้เห็นถึงนะครับ ระยะเวลานะครับการที่พระอยู่ในกุนานนะครับได้รับความร้อนก็คือคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปฝังตัวอยู่ในเนื้อพระนะครับ มีเพื่อนๆบางท่านนะครับถามว่าเออทำไมไม่ใช้น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนก็เป็นน้ำบริสุทธิ์เหมือนกันนะครับ ใช้น้ำร้อนก็ไม่มีผลอะไรครับแต่ก็คือการอ่านผลค่านะครับมันจะแตกต่างกับน้ำฝนนะครับน้ำฝนเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ นะครับในการที่เราจะใช้ทดสอบนะครับเราจะได้ค่าแบบคงที่นะครับ ถ้าใช้น้ำร้อนนะครับมันก็จะร้อนในเบื้องต้นมันก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่กับพระนะครับเพราะว่าน้ำร้อนก็คือถ้าเราเอาน้ำ อ่าเอ่อที่ต้มให้ร้อนนะครับ มันก็เย็นตัวลงมันก็เป็นน้ำบริสุทธิ์เหมือนเดิมนะครับยิ่งนะถ้าเป็นน้ำร้อนที่น้ำที่มีความกระด้างหรือมี โซเดียมคลอไรด์นะครับมีเกลือ นำไปต้มเนี่ยจะได้เป็นน้ำบริสุทธิ์อีกเหมือนเดิมนะครับ นะครับซึ่งน้ำร้อนก็ ไม่ไม่ใช่ปัจจัยที่มีผล ในการทำให้องค์พระเสื่อมสลายได้นะครับนอกจากจะนำพระไปต้มแค่นั้นแหละครับถึง อันนั้นคือการรับความร้อนแบบเต็มๆนะครับ ในการพิสูจน์ของเรานี้ก็คือเราพิสูจน์หา ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับระยะเวลานะครับก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ฝังตัวอยู่ในเนื้อพระอยู่แล้วนะครับการเกิดฟองอากาศนี้ก็คือการดันตัวออกมาของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะใช้ใช้เวลาทดสอบในนะครับพระนะครับโกนสมอนี้นะครับซึ่งเป็นพระกุนะครับสมัยอยุธยานะครับ ใช้เวลาในการทดสอบนี้ชั่วโมงครึ่งนะครับให้ท่านดูนะครับการเกิดฟองอากาศจะแตกต่างกันนะครับ กับการเกิดในพระสมเด็จนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จที่สร้างด้วยนะครับ หินปูนนะครับหรือปูนขาวที่ได้จากการเผาหินปูนแล้วนำมาบดนะครับ ก็จะต้องเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีอายุนะครับถึงสี่ร้อยปีอย่างพระนะครับสมัยอยุธยานี้นะครับ มันจะเป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เห็นไหมครับจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าเป็นผุดขึ้นมาเป็นฟองอากาศนะครับ เรื่อยๆแล้วก็แตกไปอันนี้คือการดันตัวออกมาของคาร์บอนไดออกไซด์ การเกิดเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เรารู้เลยนะครับ ทำให้เรารู้อะไรเหรอครับทำให้เรารู้ว่านะครับ อ่า อ่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับฝังตัวอยู่ในองค์พระนี่ ในซอกลึกในส่วนลึกใน องค์พระนี่ ก็คือบ่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นพระที่มีอายุสี่ร้อยปีจริงนะครับ นะครับเป็นพระที่มีอายุมีความเก่าแก่จริงนะครับ นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับตอนนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวสักหน่อยนะครับ ก็คือองค์มันก็เกิดไปเรื่อยๆนะครับยังไม่หยุดนะครับ ทีนี้ เมื่อเวลานะครับ นำขึ้นจากน้ำนะครับ ลักษณะของน้ำนะครับ ไม่มีตะกอนไม่มีอะไรเลยนะครับให้เพื่อนๆดูได้นะครับ มันจะคือความแข็งแกร่งขององค์พระนี้นะครับ จะแตกต่างกันแล้วผมจะอธิบายถึงเรื่อง สีดำนะครับที่ปรากฏอยู่ตามหน้าเนื้อพระนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราเข้าใจคิดว่าเป็นการลงรักทารักนะครับไม่ใช่นะครับในพระกุจะไม่มีการลงรักนะครับ นะครับ มันเป็นนะครับการรับความร้อนนะครับในกุนะครับซึ่งเป็นระยะเวลานานนะครับของ หินปูนนะครับปูนขาวนะครับที่ได้จากการเผาหินปูนบดนะครับที่นำมาทำพระนะครับได้รับความร้อนเป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับ นะครับรับความร้อนอย่างสม่ำเสมอที่อยู่ในกุนะครับ จุดที่รับความร้อนนะครับ ก็เหมือนกับคนเราตากแดดนะครับจะดำไหมครับ ดำครับก็เพราะว่าหินปูนขาวนะครับมันจะมีสีขาวนะครับ อ่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้ มันจะเหมือนกับการทารักเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันดำสม่ำเสมอไงครับก็มันรับความร้อนสม่ำเสมอด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนี้นะครับจะไม่ได้รับ ความร้อนเท่ากับช่วงด้านหน้านะครับพระที่อยู่ในกุนะครับ เพราะว่าด้านหลังนี้นะครับก็จะ คราบสีแดงๆคราบมันจะมีคราบดินของกุนะครับจับกับหินปูนนะครับ สีแดงๆที่เป็นดินนั้นนะครับก็คือคราบกรุนะครับคราบดินที่ อยู่ในกรุนะครับที่ ฝังองค์พระไว้นะครับในระดับความลึกที่ ตั้งแต่นะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปนะครับในความลึกลึกมากนะครับ เพราะว่าดินสีแดงนี้จะอยู่ในความลึกที่ หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปนะครับ นะครับ นะครับประมาณตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีกว่าๆนะครับ นะครับเดี๋ยวผมนำพระขึ้นมานะครับให้ท่านดูนะครับเรามา พักพระไว้สักครู่นะครับ ให้คะ ให้น้ำนะครับเริ่มเซ็ตตัวการแห้งนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับแห้งนะครับเพราะว่านะครับ ความ อิ่มตัวของนะครับเพราะว่า ของปูนนะครับหินปูนนะครับหินขาวที่ได้นะครับ จากการเผาหินปูนนะครับ ซึ่งนะครับเห็นไหมครับผ่านไปไม่นานนะครับประมาณ ให้สี่ห้านาทีนี่ก็ออกมาขนาดนี้นะครับ ไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับพระก็แห้งนะครับ ซึ่งครับองค์พระก็ไม่มีจุดใดบุบสลายนะครับ นะครับนี่แหละครับคราบสีดำที่เราเห็นนี้นะครับเป็นการที่นะครับ ปูนขาวนะครับที่ใช้ทำ ปูนขาวจากหินปูนนะครับ ได้รับความร้อนอย่างนะครับเป็นเวลานานนะครับทำให้พระนะครับทำให้หินปูนนะครับเปลี่ยนสภาพเป็นสีดำนะครับ ในองค์พระนี้นะครับจะมีทั้งแคนไซต์จะมีทั้งผลึกนะครับการตกผลึกจะมีการ ตกฟองนะครับการผุดเป็นฟองเม็ดหินปูนนะครับ ซึ่งนะครับเป็นแสดงว่าการนำหินปูนนะครับหินปูนมาเผาแล้วก็บดทำ พระพิมพ์นี้นะครับมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นอย่างน้อยนะครับ นี่นะครับคราบสีแดงๆที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นดิน ดินที่อยู่ในกรุนะครับ เราจะทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระเนื้อดินนะครับไม่ใช่นะครับเป็นหินปูนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นหินปูน นะครับ ซึ่งนะครับเป็นหินปูนที่ กลับมาตกผลึกใหม่นะครับก็คือแสดงว่ามีการนำหินปูนนี้ไปเผาแล้วบดเป็นปูนขาวก่อนเหมือนกับวิธีการทำพระสมเด็จนะครับ นะครับมันจะการแสดงว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเมื่ออายุถึง สองสามร้อย ปีนะครับ ในการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีปฏิกิริยาเป็นความธรรมชาติในการเกิดฟองอากาศนะครับ พระสมเด็จก็ต้องเกิดการผุดขึ้นแล้วก็ดันออกมาแล้วก็ฟองแตกหายไปเหมือนกับอย่างพระคนสมอนี้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับเป็นความรู้นะครับให้แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ นะครับ ได้ศึกษานะครับ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ งมงายไม่อันนี้เป็นความจริงนะครับเป็นความจริงเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเป็นหลักการเป็นข่าวการหาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ฝังอยู่ใน แร่ธาตุนะครับ การออกซิเจนนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้น้ำฝนก็เพราะน้ำฝนเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะครับ มันจะได้อ่านค่าได้คงที่นะครับ ถ้าเราใช้น้ำที่ประปามันมีคลอรีนนะครับ บอกเพื่อนๆไว้นะครับ ให้เป็นความรู้นะครับ ศึกษาอ่านบ้างนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ